วิธีเลือกโปรตีนเพื่อสร้างกล้ามเนื้อมีอะไรกันบ้างเรามาดูกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ จะต้องเป็นโปรตีนที่สกัดจากพืชนะคะ ข้อที่สองค่ะ จะต้องเป็นโปรตีนที่ย่อยง่าย แล้วก็ดูดซึมง่ายนะคะ แล้วก็ข้อที่สามต้องให้กรดอะมิโนที่ร่างกายเราจำเป็นเนี่ยค่ะ ที่ร่างกายสร้างไม่ได้เนี่ยเก้าชนิดครบนะคะ และก็ข้อที่สี่จะต้องมีไขมันแล้วก็คอเลสเตอรอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะเพื่อนๆ และก็ข้อที่ห้าสำคัญมากจะต้องมีค่า พี ดี แคท เท่ากับหนึ่ง ค่า พี ดี แคท ก็คือค่าการย่อยโปรตีนนะคะ เท่ากับหนึ่ง หรือว่าย่อยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ และข้อที่หกนะคะ ก็คือต้องสามารถตรวจสอบกลับย้อนหลังถึงวัตถุดิบการผลิตและกรรมวิธีการผลิตได้ด้วยนะคะ ก็ลองหาทานกันดูนะคะสำหรับ mentor พี่จิวนะคะ ก็เลือกทานโปรตีนจากพืชนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่ mentor พี่จิวดูแลก็เลือกทานโปรตีนจากพืชค่ะ เพราะว่าปลอดภัยด้วยนะคะ